เรากำลังเดินเข้าไปที่น้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าประมาณร้อยเมตรจากลานจอดรถ เดินจากลานจอดรถด้านหลังนะคะ นิดนึง วันนี้วันธรรมดา <laughs> วันจันทร์ วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะ หกเจ็ดแปด
แปด
แปด กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เวลา สิบสองจุดสองสอง น.ไป คือเราเคยมาที่เขาค้อบ่อยเนาะ แต่น้ำตกศรีดิษฐ์นี่แบบ ไม่มานานมาก <laughs> ไปดูน้ำกันค่ะ มีผีเสื้อเยอะมากเลยค่ะเนี่ย ดูดิ นี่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 เนี่ยบินกันเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย
เต็มเลย โอ้ปะเดี๋ยวดูข้างในน่าจะเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตก น้ำน่าจะเยอะอยู่
วันนี้เหมาอุทยานเหรอ
เย้เย้
แต่ว่าไม่มีอาหารขาย
ไม่เป็นไร เรามีขนมมาลองท้อง โอ
โอ้้ เข้าไปได้เข้าไปในกลางวงนะ โอ้โห เต็ม
อืม ทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม มีเสียงน้ำตกแล้วโอ้
น้ำเป็นสีเหมือนเมื่อวานเลย นี่แค่ความศึกษาธรรมชาตินะ
อืม พลับพลาที่ทรงประทับ ที่ประทับทรงงานพลับพลาที่ประทับทรงงาน
สองห้าสองเจ็ดของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยี่ สิบ ปค
อันนี้มีพื้นที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยไร่ค่ะ เป็นเขตอนุรักษ์ แล้วก็ห้ามล่าสัตว์ป่าอะไรพวกนี้นะคะ โอ้ โอ้ น้ำเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวเราเดินดูนะ น้ำตกศรีดิษฐ์ค่ะ เรามาถึงแล้ว ไม่ได้มานานมากเป็นสิบกว่าปีขึ้นมาแล้วเนาะเพิ่งมาแล้วก็ตอนนั้นมาหน้าแล้งงานหน้าหนาวไปเที่ยวที่อื่น ตรงนี้มันไม่มีน้ำก็เลยไม่มา เดินลงไปได้ แต่หน้าฝนตอนนี้มันจะเป็นน้ำสีประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าปลายฝนมันน่าจะใสขึ้นหน่อย นี่นะคะน้ำตกศรีดิษฐ์ แล้วก็มีทางเดินไปเที่ยวพบพลังน้ำบ้านพักผกพ น้ำตกศรีดิษฐ์นะคะ
กฎระเบียบ
ห้าม ห้ามเล่นน้ำค่ะเพราะมันอันตราย ทางเดินอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูด้านหน้าน้ำตกกันค่ะ เย็นเนาะ
เย็นอากาศเย็น ต้นไม้เยอะสวยงาม โอ้สะพานข้างล่างไงนี่
ได้ มองไปรับกับกิ่งไม้ตอนนี้พอดีเลย
อ๋อ
มาคูลดาวจากเมื่อวานค่ะ แต่ก็ยังไม่พ้นป่าเขา ไปจ้า อ๋อพบพลังงาน
อืม
โอ้โห โอ้โห ดูดิสวยสวย
บ้านผอกอขอ
ร่มเลยมีกิ่งไผ่เป็นบางแดด เดินกลับทางนี้ เดินกลับทางนี้เดี๋ยวจะไปเดินลงสะพาน ได้เอากลับนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้น
นี่ก็ได้ปะ
อากาศเย็นเลย โอ้ โอ้ สวย
เต็มเลย อ่ะเราเดินตรงนั้นต่อก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมา ถ่ายภาพ
เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ ละอองน้
โอ้โห เย้
ำละอองน้ำมาตรงนี้เลย
ไปเลยขึ้นมายืนเลยตรงก้อนหินอ่ะเดินไปเรื่อยเลย
น้ำตกศรีดิษฐ์ เย้ น้ำตกศรีดิษฐ์ค่ะ ที่เขาค้อเพชรบูรณ์
ณวันที่ แปด
แปดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดตอนนี้เวลา
กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด
สิบสองจุดห้าสอง น นะคะ
บรรยากาศดีเนาะ
วันนี้วันจันทร์เนาะอ่า เราพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะคะ
หลังจากวิ่ง
มาเก็บท่องเที่ยวเออหลังจากเมื่อวานวิ่งเขาหลังบ้านมา ยี่สิบสองเค แล้วก็วันนี้ฝนตกตลอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตกตกหยุดหยุดตอนนี้ก็มืดมากเลยอะค่ะ บนฟ้าเนี่ย น้ำตกเป็นของเราค่ะตอนนี้
ไม่มีใครเลย
ใช
และน้ำฝนก็กำลังจะเป็นของเรา
่ ใช
อีกไม่กี่นาทีนี่แหละ
่ ใช่
<laughs> โอเค
<laughs> ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันเลยนะคะ
ฝนตกแล้วเร็วๆนี้ฝน
เดี๋ยวเราไม่ ย้ายลงพื้น ฝนตกแล้ว น้ำตก เรามาเที่ยวน้ำตก แล้วฝนก็ตก
และฝนก็ตก
เดี๋ยวจะเอาคลิปที่ใช่ไหม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep.